คือตอนนี้ค่ะ ทุกคนในประเทศไทยไม่ได้สังเกตตัวเองไงคะว่า เราโดนวัฒนธรรมที่เร่งเร้าเราในทุกเรื่อง และเราก็ไม่ค่อยมีเวลาพักสมอง เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของโรคตับอักเสบ แต่เราไม่รู้ว่ามันถูกทำลายที่สมองก่อน เราก็ไปดูแลแค่ตับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ตับเราอักเสบเนี่ยเราต้องกลับไปดูเรื่องของสมอง นั้นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตตอนนี้ก็คือว่าต้องฝึกสมาธิเพื่อลดการถูกทำลายของตับ แล้วก็ต้องรับอารมณ์ให้เป็น พอรับอารมณ์ลบปุ๊บต้องทำเป็นบวกทันที ไม่งั้นคุณจะตับอักเสบ เพราะว่าตับเนี่ยมันจะเป็นตัวรับคลื่นเร็วที่สุด ทันทีที่เราเกิดอารมณ์ดีหรือไม่ดีเนี่ย ตับจะเป็นตัวที่ถูกรบกวนมากที่สุด แล้วจนสุดท้ายร่างกายก็เกิดภาวะการย่อยไม่สมบูรณ์ขึ้น ก็คือว่าแน่นท้อง อืดท้อง เราก็จะไปหาหมอตรวจ หมอก็จะบอกว่าคุณมีน้ำตาลเกิน คุณมีไวรัส ABC ในตับ คุณมีสภาวะตับอักเสบ บอกเชื้อไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เรากำลังอยู่ในสภาวะถูกวินิจฉัยแล้วอะว่าเราเป็นโรคตับ เราก็จะกินยาบำรุงตับ กินน้ำหวาน กินอะไรที่บอกว่าตับมันไม่สามารถปล่อยน้ำย่อยออกมา เราจะสูญเสียพลังงาน เราก็จะเวียนหัวหน้ามืด แต่จริงๆไม่ใช่ จริงๆก็คือเกิดสภาวะกระแสไฟฟ้าในร่างกายของเราเนี่ยขาดตอน จากการที่ตับไม่สามารถปลดปล่อยน้ำย่อยออกมา ย่อยสารอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยให้เป็นพลังงานได้ นี่เราเข้าใจผิดใช่ไหม เราก็กินน้ำหวานเข้าไป เราก็เกิดอาการตับทรุด เนื่องจากว่าน้ำหวานทุกตัวเนี่ยพอเข้าไปในร่างกายในสภาพตับอักเสบแบบเนี้ย มันก็จะเปลี่ยนรูปเป็นแอลกอฮอล์ งั้นของหวานทุกชนิดที่เรากินเข้าไปเท่ากับเรากินแอลกอฮอล์ ถามว่าคุ้มไหม กับการดูแลตับโดยกินน้ำหวานเข้าไป มันก็ยิ่งหนักขึ้น ก็เริ่มตาเหลือง เกิดสภาวะตับวายเฉียบพลัน เพราะฉะนั้นการบำบัดตับเนี่ยก็คือ 1 นั่งสมาธินะ 2 งดอาหารที่ย่อยยากทั้งปวงนะ ซึ่งในเว็บไซต์ของเราจะมีนะคะว่าอาหารต้องห้าม เช่นขนุนทุเรียนละมุดลำไยนะ กลุ่มผลไม้ กลุ่มผักเขียวก็กระถินชะอมคะน้าแตงกวา กลุ่มปลาก็ปลาสีแดง กินได้เฉพาะปลาเนื้อขาวนะคะ กลุ่มเนื้อสัตว์ที่แตะไม่ได้เลย เพราะว่าเป็ดไก่หมูกุ้งหอยปูปลาหมึกเนี่ยกับตับกินไม่ได้เลยนะคะ มันจะอืดทันทีเลย เพราะว่ามันมีปริมาณไขมันสูง แล้วน้ำตับตัวที่จะมาย่อย เนื้อเยื่อเหล่านี้มันอ่อนแอไปแล้วมันไม่มีทางที่เราจะมีได้ ทีนี้พอเราไม่รู้ใช่ไหมเราก็หงุดหงิด <laughs> นั่นก็กินไม่ได้นี่ก็กินไม่ได้ด็อกเตอร์ห้ามหมด <laughs> แต่พอกินเข้าไปจุกแน่น <laughs> อาเจียน ก็ไม่ออกถ่ายก็ไม่ได้เราก็เลยใช้สวนทวาร เอาน้ำเอนไซม์เข้าไปสวนทวารแล้วก็ให้เกิดการดูดซึมอาหารแล้วก็ย่อยชั้นในก่อน พอมันย่อยได้ปุ๊บการย่อยตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ไปดูแลตับก่อนนะคะมันไปดูแลสมองก่อน พอสมองมันได้รับสารอาหารที่ละเอียดนะคะกระแสไฟฟ้าในสมองเริ่มจูนกันดีปุ๊บการย่อยก็ดีเลยอ่ะเราก็เลยหลงประเด็นนึกว่าน้ำหมักชีวภาพที่สูตรเนี้ยเข้าไปแล้วทำให้เรา อะไรนะตับอักเสบหายไปรักษาโรคมันไม่ใช่ค่ะ มันเข้าไปแก้ระบบโครงสร้างชั้นใน ที่เป็นการสื่อของกระแสไฟฟ้าทีเดียวนะคะมันไม่ใช่แค่นั้นเพราะฉะนั้น ก็มีหลายคนที่เรียนเรื่องน้ำหมักชีวภาพไปเนี่ยเขาเคยเห็นฤทธิ์ของมันว่ามันช่วยให้เขาดีขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็คิดถึงคนอื่นพร้อมที่จะเผยแพร่แต่ว่าเราต้องมาเรียนก่อนนะคะว่า pH ที่เท่าไหร่หรือความเป็นกรดเป็นด่างที่เท่าไหร่อายุที่สามารถทำให้มันเป็นนาโนเนี่ยที่เท่าไหร่นะคะแต่ทีนี้ ด้วย ดิฉันรู้อยู่แล้วว่าสังคมไทยเราน่ารักก็คือชอบเผยแพร่เร็ว ถ้ามันจะต้องได้ปัจจัยมาด้วยก็เหมือนกับไปเป็นธุรกิจเร็วอย่างเงี้ยทุกคนก็พยายามที่จะทำเรื่องเหล่านี้ให้ออกไปอย่างรวดเร็วแต่ว่า มันคุ้มครองได้โดยวิธีง่ายๆคือหมักให้อายุนานที่สุดจนจืด ต้องจืดสนิทอะถึงจะมีกำลังมากที่สุด เมื่อจืดสนิทแล้วเนี่ยเรากลับเอามาหมักอีกรอบหนึ่งมันถึงจะเป็นน้ำหมักชีวภาพที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นก็คือจาก10ปี15ปี20ปีเนี่ยน้ำหมักชีวภาพเหล่านี้ก็จะมีคุณสมบัติเป็นเหมือนตัวเชื่อมกระแสไฟฟ้าละ มันไม่ใช่แค่น้ำหมัก นะคะมันเป็นเหมือนกับลิควิดที่มีพลังเท่ากับคลื่นประจุไฟฟ้าเข้าไปเชื่อมปลายประสาทเรา แค่ไปจับให้ปลายประสาทเรา ติดกัน ร่างกายเราก็เหมือนทำงานใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงมันไม่มี เพราะหนึ่งมันไม่ใช่เป็นตัวไปรักษาโรคสองมันไม่ใช่เป็นตัวไปทำให้โรคหาย สามมันไม่ใช่เป็นตัวที่ อะไรที่ไปโฆษณากันบอกว่า ทุกอย่างแต่เมื่อมันไปกระทบทุกอย่างเนี่ยที่มันมีกระแสไฟฟ้าพร้อมที่จะเชื่อมต่อกันมันก็ช่วยทุกอย่างได้เห็นไหมคะ มันต้องพูดให้ตรงประเด็นไงทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีน้ำหมักชีวภาพแต่คุณไม่กินอาหารตรงเวลาไม่นอนหัวค่ำไม่ทำสมาธิไม่ออกกำลังกายเช้าไปออกกำลังกายเย็น ไม่กินอาหารเช้าไปกินอาหารกลางคืนอย่างเงี้ย เสร็จเลย ถึงน้ำหมักชีวภาพเป็นโอ่งก็ช่วยไม่ได้นะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้มันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ถึงสอนให้กินน้ำโหระพาปรับอารมณ์ปรับความเป็นกรดในร่างกายปรับฐานการย่อยก่อนแล้วค่อยกินอาหารเข้าไป เราก็จะได้ละแค่น้ำโหระพาตัวเดียวเบาหวานความดันไขมันเกาต์ไม่มาหาเราแล้วกับพฤติกรรมใหม่ก็คือตื่นตี 4ออกกำลังกายขับถ่าย6 โมง นั่งสมาธิ30 นาทีทุกวันแล้วก็กินอาหารเช้า แล้วก็กินอาหารให้ตรงเวลาเมื่อเช้า7 โมงก็7 โมงเที่ยง11 โมงก็11 โมงอาหารเย็นก็สัก 4-5 โมงเย็นแล้วก็เข้านอนหรืออาหารเย็นไม่ทานเลยก็ทานผักผลไม้แทน โอกาสที่จะป่วยไม่มีละ เพราะฉะนั้นระบบของเราเป็นระบบป้องกัน ไม่ใช่ระบบเขาเรียกอะไร
รักษา
รักษา ทีนี้การรักษาเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าเรารักษาให้โรคหายหรือให้เราหายไปจากโรค มันคนละเรื่อง ถ้ากินยามากๆเราก็หายไปจากโรค ก่อนหายไปจากโรคก็ทรมานขนาดเลย ต้องไตวาย กินยาความดันไปนานๆไตพัง กินยาเบาหวานไปนานๆไตตับวาย ไตพัง กินยา กล่อมประสาทไปนานๆก็คือทั้งตับไตลำไส้ม้ามพัง กินยาแก้ปวดนานๆไปก็กระดูกพรุนสมองฝ่อ ลำไส้บวม เอาไหม เอาไม่เอาแบบเนี้ย
อืม
อืม
เอาไหม ทีนี้เราจะป้องกันหรือเราจะไปกินยา ถ้าจะเอายังไง
ป้องกันนะมันก็ต้องนะ
ทีนี้ประชาชนเราไม่ได้รับ การให้ความรู้ไงฮะ เพราะฉะนั้นมูลนิธิเราจะทำงานหนักนิดนึงว่า ต้องป้องกันในทุกระดับ เช่น ป้องกันไม่ให้ใช้ยาในระดับรุนแรง ป้องกันให้ผู้ป่วยที่อยู่ในระดับที่ใช้ยาไม่ได้เนี่ย ให้มีชีวิตอยู่ได้ ป้องกันที่ผู้ป่วยใช้ยาแล้วจนกระทั่งหมอสั่งใช้ยาไม่ได้ แล้วเขาจะไปไหนอะ กลายเป็นหน้าที่เราเลยอะเป็นที่พึ่งสุดท้าย
ไม่มีอ่าฮะ อ่า
ทีนี้อยู่ๆก็จะมาบอกว่าด็อกเตอร์เป็นหมอเถื่อนอะ มันยิ่งกว่านั้นอีกนะ มันยิ่งกว่าหมอนะ <laughs> ไม่ใช่หมอเถื่อนธรรมดานะ
<laughs>
<laughs> นี่คำว่าหมอเถื่อนมันอยู่ตรงไหนล่ะ มันอยู่ที่คุณมีจรรยาบรรณที่จะดูแลผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยดูแลตนเองได้ไหม ถามว่าในความเป็นผู้รู้ให้ความรู้ให้คนนั้นรอดเนี่ย ถามว่าคุณจะให้ concept ชื่ออะไรเราก็ได้ เราไม่ได้ ปรารถนาตรงนั้น สิ่งที่เราปรารถนาก็คือว่าถ้าเราช่วยคนอื่น มีชีวิตอยู่ได้เป็นปกติสุขเนี่ย โดยคุณที่ไม่ต้องจ่ายตังค์อะ แล้วคุณช่วยคนอื่นต่อได้เนี่ย โดยที่คุณลงทุนนิดเดียว สมมุติว่าคุณลงทุนเรียนรู้หมดไป 10,000 แต่คุณสามารถช่วยคนในครอบครัวคุณได้ประมาณ10คน คุณหยุดการใช้เงินในครอบครัว 100,000 ถามว่าคุณจะเอาไหม เอาไหม ก็ต้องเอาเนาะ กลับกลาย
ก็ทางเลือกทางสุดท้ายแล้วนี่เนาะ
ใช่
อ่า
แล้วมันไม่มีทางอื่นอีกแล้วนะ
อ่า
แล้วเรา มันไม่ใช่เฉพาะประเทศเรา
เพราะหมอเขาก็ไม่รับแล้วอะไรก็ไม่
เขาไม่
ได้แล้วอ่ะอืม
แล้วหมอก็บอกกินยาไม่ได้ แล้วพอมาถึงเรา
อ่า
ด็อกเตอร์ หมอไม่ให้ยาแล้ว ยังปวดอยู่ ยังทรมานอยู่
อ่า
ยังผิวตกสะเก็ดอยู่ ยังเป็นแผลอยู่ อย่างเงี้ย แล้วจะให้ดิฉันทำอะไรอ่ะ
เออเราทำอย่างนี้เพื่อการกุศลเนาะ
ถามว่าผิดกฎหมายเหรอ แล้วถามว่าผิดเหรอ งานวิจัยของเราอะผิดเหรอ เพราะฉะนั้นใครอยากรู้ก็เข้ามาเลย เราเปิด
ค่ะ
ให้เรียนเพียงแต่ทุกคนพอมาถึง
ค่ะ
ด็อกเตอร์ไม่มีเวลา ตายละ แล้วทำไงดีอะ
<laughs>
จะสอนให้รอดชีวิตเนี่ยนะ แล้วไม่มีเวลาเนี่ย <laughs> ก็บอกว่าไปลางานนะ แล้วก็มาเรียนศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
แล้วก็มาแบ่งเฉลี่ยเรียน มาให้มันได้ทุกอาทิตย์ อย่างเงี้ยค่ะ พอมารู้มากๆเข้า แล้วเราจะรู้เลยว่า โอ้ย เรียนไม่จบสักทีนึง ถามว่าจะจบตรงไหนอะ ตอนที่เราลมหายใจจบ แล้วเรารู้ไหมว่าเราจะเอาลมหายใจของเราหยุดได้เมื่อไหร่ เราเรียนรู้หยุดลมหายใจยัง เรียนยัง เรียนยัง
ไม่มีใครได้เรียนหรอก
เนาะ
ถ้าไม่ได้ไม่ถึงเวลานั้นก็เหมือนก็ไม่
ไม่ยอมเรียน
ฮะ
ถึงเวลานั้นก็เรียนแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
ก็เรียนไม่ได้แล้วอะ
จริงป่ะ หมูขอร้องนะให้ทุกคนเรียนรู้เรื่องการหยุดหายใจ
อ่ะ
วันที่เราหยุดหายใจเราเรียนรู้ซิว่าเราจะหยุดยังไง
เราต้องเรียนก่อนที่จะหยุดหายใจอืม
ใช่ ต้องเรียนก่อน